สวัสดีครับคุณโต้
สวัสดีครับคุณตะนาว
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เราจะมาสัมภาษณ์ ว่าเวลาผู้ชายหน้าหม้อเนี่ยจีบแฟนคุณอ่ะคุณจะรู้สึกไง
ครับคุณโต้
ครับผมคุณ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโต้กับคุณตนาครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็คุณเฟสด้วยครับ
เสียงแป๊บ
เสียงแป๊บโอเคก็เป็นหัวข้อถ้า
ผู้ชายหม้อไปจีบแฟนคุณ
ครับไปดูกันเลยครับ เล่นอะไรกันเนี่ย
ไอ
I I love you
You love ใคร
เออกูว่าเอาอันนี้ออกไปดิ ไม่ใช่ไหมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไบครับ
ชื่อบอไบ
ครับ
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 คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนเนี่ย
ครับ
แล้วมีผู้ชายหม้อมาจีบแฟนคุณเนี่ยคุณจะทำไงครับ
บอกแฟนครับ
บอกว่า
บอกว่า ไปหม้อเขาคืน
ไปหม้อเขาคืน
ทำไมเร็วจังวะ
หม้อเขาคืนนี่คือ
ก็หม้อไงครับคุณอยากหม้อคนอื่นไหมครับ
ไม่ครับ
งั้นเราก็จะประทับสติกเกอร์ให้คุณนะฮะ
ครับ
โอเคครับถือครับ
ครับผม
ไอสัตว์มึงถือครับ
คุณพูดอย่างนี้ผมนี่พาราคีรีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เราขอมอบหัวใจให้คุณไบร์ทนะครับ
มอบ เนี่ยกูจะไม่ให้มึงแล้วเนี่ย ติดตรงไหนดีวะประดับบ่าป่ะประดับบ่าประดับบ่าครับนี่คือวิธีประดับบ่าครับ
ยื่นซ้ายก่อนยื่นซ้ายก่อน
ยื่นซ้ายยื่นซ้ายไอ้เหี้ยติ๊กเกอร์ ขอให้คุณพบแต่ความสุขนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาดาบอ่านั่นแหละกูให้แค่นี้ครับ ผมมือครับผมมือผมมือผมมือเย้ ก็ขอบคุณคุณไบร์ทนะฮะที่มา มาตอนสุดท้ายของเรานะฮะ
ตายเลย
ไปดูคนต่อไปเลยครับ สวัสดีครับคุณก้อง คุณชื่ออะไร แล้วคุณถามนี่อะไร
ชื่อกล้องครับ
ชื่อกล้องนี่แดกอะไรอยู่ครับ
ไส้กรอกครับ
ไส้ไส้กรอกแดก
อร่อยครับ
อ๋อ กูลืมไปห้ามพูดคำหยาบโอเคต่อเลยต่อเลยก็ วันนี้เราจะมีประเด็นถ้าคุณอ่ะมีแฟนแล้วนึกภาพมโนนะถ้าคุณมีแฟนแล้วแล้วแฟน มีคนมาม่อแฟนคุณ แล้วเหมือนแฟนคุณจะนอกใจคุณจะทำไงครับ
บอกเลิกเลยครับ
อ้าว
บอกเลิกแฟนแล้วไปคบกับผู้ชายคนนั้น
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ติดเลยนะ
โอเควิธีประดับบ่าลูกเสือ
ไม่ใช่
อ๋อตอบไม่ใช่เหรอไม่ใช่กว่าจะมีคนแก้มุกให้กูโอเคครับ เชิญคุณโต้ครับ ก็ขอประดับบ่าให้คุณนะฮะมีคนไอ้นี่เลยเหรอแปะให้พี่เลยเหรอ
มีตุ๊ดคนหนึ่งมาแปะให้เหรอครับ
ใครครับ
พี่ต๊อปมอนครับ
ต๊อปมอนใครครับ
ต๊อปมอนก็ฮอปมอนไงครับ
อ๋อโอเคผมปะ ไม่ติดไม่ติดเห็นไหมไม่ติดเอาใหม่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  ไม่ติดอีกไม่ติดเห็นไหมดูกล้องดูกล้องดูอ่าไม่ติด
อยาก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 ดูครับว่ามันจะติดไหม
ติดติดติดตีนติดติดโอเคติด อ้าวไม่ติดอีกรอบนึง <laughs> ก็ขอให้พี่มีความสุขกับแฟนพี่นะฮะขอให้แต่งงานกันเร็วๆท้องกันเร็วๆนะฮะ
คือกูยังหาแฟนไม่ได้เลยครับ
จริงเหรอเนี่ย
จริงครับ
บอกเฟซไปเลยบอกเฟซ
เอ้ยอย่าเลย
บอกเฟซเฟซเฟซพี่อะเฟซพี่
เฟซพงพักพงวิไลนะครับ แอดได้ครับ
ชื่อไทยหรืออังกฤษครับ
อังกฤษนะครับ P O N G P A K เว้นวรรค
โอเคครับ
P O N G V I L A I นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันพี่ วันแห่งความลับ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรค่ะ
เออชื่อเจนค่ะ
ชื่อลีเจนค่ะค่ะ
ค่ะ
นักนักแสดงนำเนี่ยหน้าคุ้นๆ
เปล่าไม่ได้แสดง
มึงเป็นเป็นผู้กำกับไหมเนี่ย
เป็นเป็นคนเขียนบทค่ะ
อ๋อเป็นคนเขียนบททำไมดูสุภาพจังคะ
แน่นอนค่ะออกกล้อง
<laughs> แน่นอนค่ะออกกล้องโอเคครับพี่เคยมีแฟนไหมพี่
ไม่เคย
ทำไมต้องทำเสียงสูง
ก็ไม่เคยอ่ะจะให้เคยได้ไง
ก็สมมุตินะ
อ่ะ
พี่มีแฟน
เออ
แล้วมีคนมาม่อแฟนพี่แล้วดูเหมือน แฟนพี่อ่ะจะสนใจด้วย พี่จะทำไง
โอ้โห ก็แล้วแต่เขาเลยอ่ะ
แล้วแต่เขาเลยเหรอแล้วเราอ่ะ
<laughs> ปล่อยอยู่งั้นอ่ะ
โอ้โหแล้วไม่ hurt เหรอไม่ hurt เหรอ
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวเอง
เออ
แหละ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 
นิดนึงนิดนึง
บอกขอขอตัวย่อคนที่ชอบหน่อยมีหรือเปล่า
หลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกขอสักสองสามคน
เออเอาเป็น
อย่านึกนานสิ
กี่คนกี่คน
เอาสักสองสามคนแล้วแต่เลย
เอาตัว C กับตัว A
C กับ A
มันเป็นมันไม่คือ C กับ A คือมันไม่ได้ชื่อจริงของเขามันเป็นชื่อย่อของของไอ้นั่นอีกทีนึงอ่ะคือแบบคนรับคนรับ
อ๋อสองคน คนละครับ C A นี่คือคนละคนหรือคนเดียวกัน
คนละคน
อ๋อ C กับ A
เออ
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกันเออ
รีบไปเขียนบทนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีครับคุณวี่
สวัสดีครับ
ชื่อวี่ไหมครับ
ครับชื่อวีครับ
วันนี้เรามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแฟนวันนี้วันวันแทนวันวาเลนไทน์เนาะ
ครับ
สิบสาม เฮ้ยมึงเป็นไรเป็นไรเฮ้ยวี่เป็นไรอ่ะอยู่ดีๆก็ออกไปอ่ะ
นะครับ
เฮ้ยอย่าแกล้งเพื่อนดิเฮ้ยอย่าแกล้งเพื่อนดิเฮ้ยเอออย่าแกล้งเพื่อน
ไอ้สัตว์มึงอะอยากแกล้งกู
แกล้ง <laughs> การแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ครับ
น้องๆควรแกล้งเพื่อนดีๆครับ <laughs> ก็ เอออย่าพูดคำหยาบดิไอสัตว์
กูเจ็บแล้ว
อ๋อโอเคต่อไปก็เป็นเข้าประเด็นเลยโอเค ถ้าแฟนคุณอ่ะ มีคนมาม่อแฟนคุณคุณจะทำไงครับ
ผมต่อยแม่งเลยครับ
ต่อยแม่งเลย โอ้โห
ต่อยแม่งเลยครับ
ต่อยแม่งอย่างเดียวเลยเหรอ
เล่นแม่ง
เล่นแม่ง
เล่นแม่
เล่นไงเล่นเล่นแม่กูเลยเหรอไอสัตว์เอ้ย
งอะ เออครับ
แรงไปนะ โอเค
อ่าต่อครับ
ก็ วันนี้เราก็ต้องทำภารกิจครับเราต้องติดหัวใจไอสัตว์ทำไมมึงไม่มีไอ้นี่เลยเหรอ
โอ้แปะให้คนทำความสะอาดหมดแล้วครับ
โอ้ยควายไอ้พวกมึงมึงติดแม่บ้านไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเค ก็กูขอแปะ ด้วยสักขีพยานวันนี้นะฮะก็
โอ้ย
ล็อกแม่งไว้ไอ้เหี้ย นี่เว้ยล็อกหัวแม่งไว้จับจับแม่งไว้ ก้มหัว ไอ้เหี้ยไม่ติดว่ะ ไม่ติดว่ะเหี้ยไม่ติด
ไอ้สัตว์กูเจ็บ
อ่ะโอเคครับจับมือนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
อ่ะแล้วกลัวไม่จับมือ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ไม่กลัว
นี่ใคร
ไม่กลัว
เจอด้วยเจอกัน โอเคสวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ชื่ออะไรครับ
กนกพรค่ะ
กนกพรชื่อครูอะไรครับ
ครูจิ๊บค่ะ
ครูจิ๊บผมถามครูกนกพรครับ
ค่ะ
<laughs> ก็นี่ก็เป็นครูของโรงเรียนผมนะครับเป็นวันอะไรครับครู
วาเลนไทน์ไม่ใช่สิ Valentine Eve
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮะ
อ่า Valentine Eve วันก่อนเป็นวาเลนไทน์
วันก่อนวาเลนไทน์มันคืออะไรจ๊ะ
วันก่อนเป็นวาเลนไทน์
ฮะมี Valentine Eve ด้วย
<laughs> คิดเองค่ะคิดเอง
อ๋อ Christmas Eve มีอย่างงี้อ๋อ
อ่าใช่คิดแม่อีฟยังมีเลย
อ๋ออาจารย์แล้วทำไมอาจารย์สติกเกอร์เต็มเลยอ่ะ
เด็กๆติดให้ค่ะ
อ๋อเด็กๆติดให้โอ้โหอาจารย์ โอ้โหเด็กๆติดให้แล้วอาจารย์อ่ะ ติดให้เด็กๆหมดเลย
ติดให้ค่ะหมดไปสามแผงละ
โอ้โหอาจารย์ถ้าอาจารย์มีแฟนอย่างเช่นอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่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 ถ้าอาจารย์มีแฟนแล้วถ้ามีคนไปฟ้อหม้อแฟนอาจารย์อาจารย์จะทำอย่างไรครับ
ถ้าคนมาม่อแฟนคือแสดงว่าคนม่อต้องเป็นผู้หญิงถูกไหม
ฮะอ๋อใช่ครับใช่
ใช่ไหมอ่าอ่าถ้าถ้ากรณีนี้คือเราต้องถามก่อนว่าเราต้องคุยกับแฟนอะว่าเขารู้สึกยังไง
อ๋อ
อ่าแต่แน่นอนว่าเราต้องเชื่อใจแฟนเราไว้ก่อน
ใช่เหรอครับ
แน่แน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ปัญหาคือหาแฟนให้ครูก่อนดีไหมลูก
ไม่ดีครับ
<laughs>
อาจารย์ต้องหาที่ไหนได้บ้างครับ
อันนี้ครูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตอนนี้ครูแทบจะติดป้ายประกาศหาแล้วค่ะ
โอ้โหอาจารย์โอ้โหยะหน้าอย่างอาจารย์นะครับถ่ายง่ายง่าย
จริงเหรอ
หาง่ายง่าย หาโคตรง่ายอาจารย์
จริงป่ะจะแบบหาแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
ไม่จริงครับ ผมผมหลอกอาจารย์เลย
โอเค
เดี๋ยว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  ก็ผมต้องทำภารกิจครับอาจารย์ผมต้องเอาสติกเกอร์ไปแปะทุกคน
อ่ะฮะ
ผมก็เลยต้องมาแปะอาจารย์ก่อนโอเคแล้วอาจารย์
ไม่ให้แปะได้ไหมอะเต็มหมดแล้วอะ
งั้นผมแปะให้อาจารย์ใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ให้แปะแล้ว
อาจารย์อันนี้ผมจำได้ของอาจารย์ โอเคอาจารย์
อ่ะโอเคอันแรกกัน
เอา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 
เอาสีเหลืองไหม
ได้ครับ โอ้ อาจารย์โอ้โห แล้วอาจารย์จะถามนะทำไมผมไม่ขึ้นเรียนกัน อาจารย์ไม่รู้หรอกคาบผมคาบอะไรคาบอาจารย์นาฏ โอเคก็
ก็หมดภารกิจของเราแล้วมั้งนะ ก็เราต้องไปเรียนแล้ว โอเคครับขอบคุณนะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
เมฆครับ
ชื่อเมฆเหรอ
ครับผม
ตัวอย่างนี้โอ้โห
ครับ
เหมาะสมมาก
ครับผมครับ
ก็วันนี้ผมมีประเด็นมาที่ ก็ถ้าคุณมีแฟนด้วยตอนนี้มึงมีเปล่า
ไม่มีครับ
โอ้ยสัตว์อย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่าพลาดเลยเว้ย
ครับผม
อยากได้อยากโดนเปล่า
เอ
ไอ้เหี้ยทำไมมึงพูดแค่นี้เนี่ยก็สมมติมึงมีแฟนนะมโนมโน
อ้าวสวัสดีคมชาญ
ฮะ
ต้องสีป่ะเนี่ย ชื่อเมฆใช่ป่ะ ที่กิ๊กอยู่กับน้ำอ่ะ
ไม่น่าเลยเว้ย
อยากอยากโดนต่อไหม
ก็ถ้ามีคนอ่ะมาม่อแฟนคุณคุณจะทำไง
ตามมาถึงที่บ้านแล้วยิงแม่งเลยครับ
ฮะแล้วแล้ว
ตามมาถึงที่บ้านแล้วแล้วยิงอัดแม่งเลยครับ
โอ้ยแม่มึงทำไมมึงโหดจังวะกูล็อกล็อกล็อก มึงล็อกมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ก็ขอให้มึงโชคดีกับความรักเว้ยสุขสันต์วันวาเลนไทน์เว้ยเจอกันขอบคุณครับ เจอกันเว้ยสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
พี่ชื่อนัท
ครับ
โอ้โหแล้ววันเนี้ยวันเป็นวันอะไรพี่
วันศุกร์ครับ
โอ้โหจับมือคิดแบบเดียวกันเลย
ไม่ครับ
แล้วก็สมมุติอ่ะพี่เคยมีแฟนไหม
เคยครับ
กี่คนกี่คน
คนเดียว
คนเดียวเอง
ครับ
ชื่ออะไรบอกได้ไหม
ไม่บอกดีกว่าครับ
อ๋อ <laughs> แล้วตอนนี้มีคนชอบยังพี่
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วไอเนี่ยสมมุติถ้าพี่มีแฟนนะ
ครับ
หรือเคยมีแฟนมาก่อนอ่ะแล้วไอมีคนอ่ะมาไปมอบพี่
ครับ
พี่จะทำไง
พี่ก็ไม่ทำไงครับก็อาจจะออก
แฟนพี่นะแฟนพี่นะมีคนไปมอบแฟนพี่นะ
มอบแฟนพี่เลยเหรอพี่ก็อาจจะเตือนเตือนแฟนพี่นิดนึงอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วไอ้คนนั้นอ่ะไอ้คนที่ไปมอบ
ก็ถ้ามันมากเกินไปพี่ก็คงต้องเข้าไปคุย
อ๋อ เขาไปคุยแล้วไงต่อ
ก็อาจจะเคลียร์กัน
อย่าไปทำอะไรแรงๆนะ
ไม่ทำอยู่แล้ว
รุนแรงรุนแรงให้ให้เขาก่อนไหมช่างแม่ง <laughs> ก็ตอนนี้มีคนชอบยังพี่
หมายถึงพี่ใช่ไหมไม่มีครับ
ใช่ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีจริงๆ
ไม่มี
โอ้โหไม่มีทำไมต้องชอบขึ้นเสียงสูง <laughs> เจอกันพี่ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคออฟชื่ออะไรครับยี่ยี่ยี่
โอ้โหแม่ถ้าถามกูอย่างนี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเป็นมูดดี้ให้ตกลงพี่มีไอ้นั่นไหมครับ
ถามอะไรวะแม่งสื่อความหมายได้แบบสารพัดมากอะ
พี่มีอะไรนั่นหรือเปล่า
เอาเป็นว่ามึงเลิกถ่ายเถอะบอส ไม่เอาถ้ามันเห็นหน้ากูตอนเช้ามันจะโอเคมากเว้ย
โอเคพี่ต่อต่อต่อ ตอนนี้พี่พี่มีแฟนยัง
ยัง
โอ้ย
โสดจริงจริงใจ
ไอ้ซิงอะไม่แน่ของพี่อะ
อ้าว อ้าวอ้าว
พี่ลุกหรือรับครับ
รอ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 
เรื่องเนี้ย
อ้าวรอรอคือใครเหรอ
น้ำเนี่ยพุ่ง
เจ็บหนักเจ็บหนักแล้วไง ลองสักครั้งแฮชแท็ก แอล แอล
อ้าว แอล แอล คืออะไรวะ
L L
อะไรนะ
ลองทำไม่ใช่ไม่ใช่
คล้ายๆดอกไม้ป่ะมึง
เออ
เออใช่ป่ะ
ลิลี่อ่ะ
เฮียไม่เข้าประเด็นสักที
พ่อพ่อพ่อมึงตายกลับมาเรื่องลิลี่เหมือนเดิม
เดี๋ยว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 ถ้าพูดอย่างงี้ไม่พูดชื่อจริงแล้วนามสกุลเลยไหมพี่
ฮาวลาวิพรชัยมนัส ลิลี่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อสันครับ
ชื่อสันเหรอชื่อสันใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เราวันนี้วันอะไรครับ
วันวาเลนไทน์ครับ
วาเลนไทน์
เออที่จริงมันเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
อ่า ไม่
เอ้ยไม่ใช่สิบสามครับพูดผิดขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมีคนเป็นคนแรกเลยนะที่ตอบกูเนี่ยอย่างเงี้ย
วันศุกร์ด้วยครับไม่ใช่อะไร
อ๋อคุณเคยมีแฟนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เป็นไรเราจะเอาสมมุตินะคิดคิดได้เลยมึงชอบใครมึงชอบใคร
ไม่ชอบครับ
ตัวย่อตัวย่อ
ไม่ชอบ
สมมุติมึงคิดจะชอบใครอย่างเงี้ยไอแว่นเนี่ยไอแว่นเนี่ยไอแว่นเนี่ยสมมุติมึงชอบไอแว่นเนี่ย
ครับ
แล้วไอแว่นเนี่ย ไปมีแฟนใหม่เว้ย เอ้ยมันแบบมีคนมาม่อมันก่อนเว้ยไอ้เฮียนี่แม่งโอ้โห
ก็เรื่องมันอะ
เลวมาก
เรื่องมัน
เออเรื่องของมัน
เออ
อ๋อมึงเป็นแฟนกันสองคนเลยนะ ก็ ขอให้คุณสมหวังกับความรักนะครับ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าจะมี
ครับแต่ผมไม่มีครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
เอาเอาศพใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนอนอยู่ตั้งนานมึงไม่เห็นนะเนี่ย
เพิ่งเห็น
ไอ้เหี้ย
อูด ซ้อมเพลงจีบสาวอยู่
อะเล่นสักเพลงดิ
เล่นไม่เป็น
ข่วย <laughs> ขอสักเพลง
ขอสักเพลงด้วย
เดี๋ยวกูร้องให้
อ่ะสักเพลง นี่ intro ไงมึงก็ไม่ต้องร้องไง
intro อ๋อ intro intro ไอ้ตัด โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ มามาอยู่กันที่ที่ไหนครับ
อยู่อยู่กันห้องอัดเทป อ่ะก็ห้องอัดเทปไหม
เทเพียอะไร
ห้องอัดรายการห้องโสดเออห้องสูตรโทรทัศน์
เหรอ
เดิน
อ๋อ
เดินขึ้นมาชั้นสามตึกตึกอะไรวะ
เออ ตึกตึก
ตึกแล้วช่างแม่งเดี๋ยวก็รู้กันเอง
เออมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อชื่อฟิลไงเออ
เออ
ถามเรื่องโง่
เออไอสัตว์ก
อยู่กันมา
็ก็อะไรวะ
ก็ของไอ้ตาราวแค่เท่านี้
ของไอ้ตาราวแค่เท่านี้
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำงี้ไม่เอาภาพขึ้นเลยฮะไอ้สัตว์
นะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอเอ
<laughs> เบอร์ด้วยเบอร์ด้วยเบอร์ด้วย
เอตากล้องเอาภาพขึ้นเลย ภาพ
ภาพไปนั่นนะ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ไอ้เท่านี้
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงจะพูดอะไรอะไรแต่ผมใหญ่ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เอาไม่เล็กเห็นไหม
ไอ้ เหี้ยเป็นเด็กเป็นเล็ก
ทำไมไม่ใส่กรงเต็กแฮะ
เอ้ยไอ้สัตว์ ก็
นี่กีตาร์ผมซื้อมา
กีตาร์กู
อ้าวกีตาร์มึงกูยืมแล้วกันเออก็เป็นของกูเพราะมันอยู่ในมือ
ร้องสักเพลงหนึ่ง
ร้องสักเพลง วันที่ฉันยังไม่อาจวันไม่ผ่านพ้นไป
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
เพราะฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเพ้อไป อยู่ใจเราสองยังอ่อนไหว
โอ้พอมากฟิลโอ้โหเหี้ยพอมากไม่อยากฟังอะไรเหี้ย
ไม่กูจำไม่ได้
อ๋อ
ถ้ากูจำได้ก็ร้องไงกูจำไม่ได้ก็กูไม่ร้อง
เนี่ย ก็
ก็
วันนี้เราจะมาเผยแพร่เรื่องความรักส่วนตัววันนี้วันอะไรครับฟิล
วันนี้วันวันศุกร์ไง
ศุกร์สิบสาม
ศุกร์สิบสามเออ
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันที่อะไร
พรุ่งนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ เราต้องร้องเพลงนี้เพื่อฉลอง
ร้องร้อง เออวาเลนไทน์ปีนี้เธอไปกับ you love me เอ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อน
มึงเล่นอย่างงี้มึงไม่ตบหัวกูเลยอ่ะ
เอ้ยกูไม่ตบหรอกกูถีบเลย
อ่า ไอสัตว์ <laughs> เหี้ยมึงถีบเลยเหรอก็เราจะมาเปิดเผยนะฮะเอามึงก่อนเลยมึงชอบใครครับ
ชอบใครอ้าวไอชิบหาย
อ่ะขอขอเฮ้ยเหี้ยมันซ้ำมหกว่ะเอาอะไรดีวะลักษณะนิสัยลักษณะนิสัย
ลักษณะนิสัยชิบหาย
ชอบอืม
ชิบหายกูไม่เคยสังเกตด้วย
<laughs> ขนซุกมกไหม
ไม่ไม่ซกนะไม่ซกมก
ไม่ซกไม่ซกไม่ซกเออ
เออ
อยากอยากบอกอยากบอกรักใคร
อยากบอกรักใคร
อืม
เฮ้ยจะดีอะ
จี
G ด้วย F
G
G อ่ะกู G อ่ะ
เดี๋ยวไอสัตว์ G G เริ่มต้นด้วย G เหรอ
อ๋อ G G อะไร G ละนาไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
ชื่อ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 
ชื่อ ตัวย่อตัวจริง
เอาตัวย่อย่อบอก
ตัวย่ออไอ
ฮะไอสัตว์อไอ
ไม่กูเรียนมาภาษาไทยกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในกางเกงขอควายตรงเตงในกางเกงคอคน
โอ้เย็ดแม่ฟิลโอ้ยเฮียรายการกูล่มเพราะเงี้ยเนี่ยแหละ
เฮ้ยไม่ล่มหรอกเดี๋ยวก็ลุ่ง
โอ้โหไอสัตว์ลุงเฮียอะไรจะปิดรายการนะ
เอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุ่งเนี่ยเอ้ยเอ้ยไอ้ตากล้องใครอะ
คนเอ้ ย เมียตากล้องมาแล้วเว้ย
เมียตากล้องมาเว้ยเอ้
เอ้ ยเอ้ย
ย
ไอ้เหี้ยตากล้องเสือกเป็นคนตัดต่อด้วยไอ้สัตว์
เออ บอกก่อนเลยเนี่ยพวกกูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ข้อกูให้กูตากูแล้วใช่ไหม
อ่า ตาไม่ใช่
ตามึงก่อนตามึง
ตากูก่อน
มึงชอบใคร
ชอบใคร
อืม
เรียกบอกไปคลิปนี้เผยแพร่กูว่ายาวไอ้เหี้ยกูว่าเดี๋ยวมีโดนตบแน่ๆตัวอะไรนะ
ตัวอะไรตัวอะไรนำหน้าเว้ย
นอนหนูอะ
นอนหนูเอ๊ะแน่บอสไม่ต้องเดาเลยเฮีย
ใส่ลูกไอ้สัตว์
โอ้เฮีย แล้วก็คนต่อ ของตากูเลยอะ
อ๋อของครูครูมีสิบคน
ฮะ ไอสัตว์
เออ
โอ้โห
คนต่อไปไม่มีอ่ะกูพูดไปงั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเดาโคตรง่ายเลย
สักตาเมื่อไหร่อ่ะ
ไอสัตว์บอกไว้เลยเว้ย
แม่
คลิปนี้เผยออกไปคลิปนี้เผยออกไปแล้วอะไร
มาซะ คลิปนี้เผยไปก็มีคนได้ดูถ้าคลิปนี้ไม่เผยไปก็ไม่มีคนได้ดูเออ
อืม อ่า เออว่ะอ่าอีกรอบหนึ่ง
เออเห็นไหมเพราะกูไม่เกี่ยว
ไอสัตว์คราวนี้ตาตากล้องแล้วไอสัตว์ตากล้องเข้ามาตากล้องไอ
กล้อง
ไอ ตาบอสไอห่าเอ้ยเดี๋ยวกู มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามามึงเข้ามา เออ เข้าไปเข้าไปไอสัตว์ ก็ นี่กูถ่ายปิดเลยนะ
เออถ่ายปิดด้วย
โอเคโอเคโอเค ก็เรามีพิธีกรแทนในโตไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูโดนด่า ก็
โซก็ยังดำรงตำแหน่งต่อไป
ใช่ก็
ก็ถ้าโดนปลดก็พวกกูไม่เกี่ยว
กูอะคนเดียวเกี่ยวเลยอ่ะก็เราไม่มีงบสร้างนะฮะขอตังค์
เอาเมียตากล้องออกไปแล้วน่ะนะนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> เอก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักครับ
เออวันวาเลนไทน์เอาไหน
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ
เราอุตส่าห์แต่งเพลงมา
เพลงอะไรอีก
กูก็แต่งมั่วไง
ไอสัตว์ไม่เตรียมกับกูเลย
กูก็เล่นมั่วเอา
ชักว้าวไอ้เหี้ยไปไป
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไปไปไปปิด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 
ไหนมาสักเพลงดิ
ขออีกห้าคนป่ะไปไปปิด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 กล้องปิดกล้อง
แฮ่ รักแน่โน
สวยอ่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมไม่ใส่โกเต็ก
แฮ่
เป็นเด็กเป็นเล็ก
ทำไมไม่ใส่กงเต็กแฮ่
เอ้ย
เหมือนเหมือนนั่นแหละเหมือนเหมือน เอาพูดดิ
เอาพูดดิ
พูดสิ
พูดสิ
คือว่ากูไม่พูดไงกูมาเล่นเครื่องบินบังคับเฉยๆ
เย้ เย้เย้ เย้
ทำมิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ ทำมิ่งอะทำมิ่งอะ เด็กสวย
เฮ้ย
สวย
สวย
สวย คัดก่อนได้ไหมกูออกก่อนแล้วกัน เอาไปแล้วมันจะตามกูทำเพี้ยอะไรแล้ว
ถ่ายผิด
สักพักเนี่ยตากล้องกูจะหายไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ ก็อะไรวะ สัมภาษณ์แล้วครับก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักนะครับ
ครับ
แล้วนี่คุณบังคับอะไรครับ
บังคับเครื่องบินครับ
มีการด้วย นี่
อืมอืมอืม
คุณนี่เริ่มจะไปเหมือนออตโต้แล้ว
หัวสมองผมอาจจะเหมือนเด็กอนุบาลสาม
ทำไมครับ
แต่จริงๆแล้วก็อนุบาลสามจริงๆครับ
ไป
จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
พูดว่า ถ่ายยังถ่ายยัง เออถ่ายแล้ว รายการเลยวะ QED
คือ
<laughs> รายการของไม่อยากจะบอกชื่อ ชื่อตะนาวอ่ะ ที่อยู่สุวรรณภูมิอ่ะ ใช่ปะอยู่เตรียมพัฒน์สุวรรณภูมิอ่ะแม่งเป็นของสุวรรณภูมิทำไมต้องมาใช้เด็กเตรียมพัฒน์ถ่ายด้วย สวัสดีคมชาญ ห้องสีปะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมที่กิ๊กอยู่กับน้ำอ่ะ